สวัสดีค่ะ วันนี้หนูจะมานำเสนอชุดรีไซเคิลทำมาจากกระดาษที่ไม่ได้ใช้แล้วทำมาจากริบบิ้นและปากกาเมจิกขอบคุณค่ะ
โอเคค่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้หนูจะมานำเสนอชุดรีไซเคิลทำมาจากถุงและเชือกค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้หนูจะมาแนะนำทำชุดจากรีไซเคิล หนูทำมาจากเชือกแล้วก็ถุงพลาสติกค่ะขอบคุณค่ะ